สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 นะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กันในแบบฝึกหัดหน้าที่ 17 นะคะ 17 นะคะ หน้าที่ 17 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเกี่ยวกับ dialogues นะคะ บทสนทนานะคะ เราจะทำทั้งหมดข้อ A ข้อ B แล้วก็ข้อ C นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ นักเรียนไปดู student book นะคะ หนังสือค่ะที่มีรูปสีสันสวยงามแบบนี้นะคะ ในหน้าที่ 18 และ 19 กันนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านก่อนเลยนะคะ Unit 3 นะคะ lunch Kru Nook บอกแล้วนะคะ แปลว่าอาหารกลางวันนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนดูบทสนทนานะคะ เห็นไหมคะ รูปภาพนะคะ ข้อ 1 นะคะ เห็นไหม Dialogue 1 นะคะ นี่นะคะ เขาจะมีตัวเลขไว้ให้นักเรียนดูข้อ 1 นะคะ เห็นไหมคะ มีรูปนักเรียนคนกำลังนั่งทานข้าวนะคะ คนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ทานอะไรคะ พิซซ่าใช่เปล่า ใช่พิซซ่าเปล่า ไม่ใช่นะคะ เป็นสปาเกตตีเห็นไหมคะ มีเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกคนนึงทานอะไรคะ พิซซ่านะคะทีนี้มีเด็กอีกหนึ่งคนมากำลังอยากที่จะนั่งด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังบทสนทนานะคะ แล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยว Kru Nook จะเปิดให้ฟังนะคะ ฝึกทักษะการอ่านนะ
Page 18. D. Dialogue 1. Listen and point.
เริ่มนะคะ
Can I sit here? Uh-huh.
Now, listen and repeat.
อ่านตามนะคะ
Can I sit here?
Can I sit here?
Uh-huh.
อ่าฮะ นะคะ เขาบอกว่า Can I sit here? Can I sit here? นะคะ ประโยคนี้นะคะ เอาจดไว้นะคะ แปลว่านะคะ Can I sit here? นะคะ แปลว่า ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหมนะคะ ฉัน นั่ง ที่นี่ก็ได้ค่ะ ที่นี่ ได้ไหมนะคะ ได้ไหมนะคะ แล้วคนนี้ค่ะ เขาบอกว่าอะไรคะอ่าฮะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าได้ใช่ไหมคะ นั่งได้นะคะทีนี้นักเรียนอ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกันนะ อ่านตามนะคะ Can I sit here? 1 2 3 Can I sit here? นะคะ ต่อมาค่ะ ประโยคนี้ค่ะอ่าฮะ นะคะ ง่ายนะคะ ต่อมานะคะ มาถึง dialogue 2 นะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่ายังไงนะคะ เดี๋ยวเราลองฟังกันนะคะ
Page 18. D. Dialogue 2. Listen and point.
Do you want some pretzels? Sure, thanks.
Now, listen and repeat.
Do you want some pretzels?
อ่านตามนะคะ Do you want some parcels?
Sure, thanks.
Sure, thanks นะคะเขาบอกว่าอะไรคะ Do you want ค่ะ เดี๋ยว Kru Nook จะไฮไลท์ให้นะคะ Do you want some parcels? แปลว่าอะไรคะ คุณต้องการนะคะ Want แปลว่าต้องการนะคะ คุณต้องการอะไรคะ parcel แปลว่าขนมปังกรอบแบบเค็มนะคะ คุณต้องการขนมปังคุณต้องการขนมปังกรอบแบบเค็มไหมนะคะ เป็นประโยคคำถาม ส่วนผู้หญิงบอกว่าอะไรคะ Sure, thanks. Sure แปลว่า ได้นะคะ แน่นอน ฉันเนี่ยต้องการ thanks แปลว่า ขอบคุณค่ะ นะคะทีนี้มาอ่านพร้อมกันกับคุณ Kru Nook นะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ Do you want some parcels? 1 2 3 Do you want some parcels? นะคะคำตอบค่ะ Sure, thanks. Sure, thanks นะคะ คุณต้องการขนมปังกรอบแบบเค็มไหมนะคะ แน่นอนนะคะ ฉันต้องการขอบคุณนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ dialogue ที่ 3 กันนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นหน้าที่ 19 นะคะ เห็นไหมคะ dialogue ที่ 3 นะคะ เรามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ dialogue ที่ 3 นะคะ เห็นไหมคะนักเรียนในรูปภาพนะคะ มีเด็กทั้งหมด 5 คนนะคะทีนี้นะคะ เดี๋ยว Kru Nook จะให้ฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะให้อ่านเหมือนเดิมนะคะนักเรียนตั้งใจฟังนะคะ
Page 19. D. Dialogue 3. Listen and point.
เริ่มนะคะ
Does he have any potato chips? Yes, he does.
Now, listen and repeat.
Does he have any potato chips?
นะคะ
Yes, he does.
ประโยคนี้ค่อนข้างยาวนะคะ เดี๋ยว Kru Nook จะให้นักเรียนอ่านทีละนิดทีละนิดนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นี่นะคะ Does he have any potato chips นะคะ Does he have any potato chips นะคะเดี๋ยวนักเรียนลองอ่านพร้อมคุณครูอ่านตามคุณครูนะคะ Does he have any potato chips? 1 2 3 Does he have any potato chips? นะคะคำตอบเขาบอกว่า yes, he does.
Yes, he does. อ่านพร้อมกันนะคะ 1 2 3 Yes, he does นะคะ ประโยคนี้นะคะ Does he has any potato chips? ประโยคนี้แปลว่านะคะ เขานะคะ he ตัวนี้แปลว่าเขาค่ะ แทนด้วยผู้ชายนะคะ เขามีนะคะ potato chips แปลว่ามันฝรั่งนะคะ เขามีมันฝรั่งบ้างไหมนะคะ มันฝรั่งแผ่นบางทอดกรอบนะคะ เขามีไหมนะคะ เขาตอบว่า yes, he does นะคะ ใช่นะคะ เขาเนี่ยมีนะคะต่อมานะคะ เห็นไหมคะ เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ก็คือคนที่มีมันฝรั่งอยู่ในมือนะคะ เด็กคนเสื้อเหลืองเนี่ยเป็นคนถามว่าเขามีไหมนะคะคนเสื้อสีส้มก็บอกเห็นว่าเขาเนี่ยมีนะคะ ต่อมานะคะ dialogue 4 นะคะ dialogue 4 นะคะ นี่จะเป็นอยู่ในห้องเรียนแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะมาฟังกันนะคะว่าเขาเนี่ยอ่านว่ายังไงบ้างนะคะ
Page 19. D. Dialogue 4. Listen and point.
What time is it? It's 1 o'clock. It's time for English class.
Now, listen and repeat.
อ่านตามนะคะ
What time is it?
What time is it?
It's 1 o'clock.
It's 1 o'clock.
It's time for English class.
It's time for English class. นะคะ อันนี้ค่อนข้างยาวนิดหนึ่งนะคะทีนี้เด็กๆมาดูทีละอันเลยนะคะ อ่านตาม Kru Nook ทีละอันนะคะ อันแรกค่ะ What time is it? What time is it? นะคะ แปลว่า กี่โมงนะคะ กี่โมง แล้วนะคะ เวลาเท่าไหร่นะคะกี่โมงแล้วนะคะ เด็กคนนี้ก็เลยตอบว่าอะไรคะ เขาดูนาฬิกาแล้วเขาตอบว่า It's 1 o'clock. It's 1 o'clock คือเวลาบ่ายโมงค่ะนักเรียน บ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงแล้วนะคะ ต่อมาเขาบอกว่า It's time for English class นะคะ It's time for English class แปลว่ามันเป็นเวลาที่เรียนอะไรคะ เป็นเวลาเรียนภาษาอังกฤษนะคะ บ่ายโมงนะคะ เอาทีนี้เด็กๆมาอ่านตาม Kru Nook นะคะ What time is it? 1 2 3 What time is it? นะคะ ต่อมาค่ะ It's 1 o'clock. It's 1 o'clock. ต่อมาค่ะ It's time for English class.
It's time for English class นะคะ กี่โมงแล้ว ตอนนี้บ่ายโมงแล้วนะคะ มันเป็นเวลาเรียนภาษาอังกฤษนะคะทีนี้เรารู้บทสนทนาไปหมดแล้วนะคะ ซึ่งบทสนทนานี้นะคะจะเกี่ยวกับ การอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เป็นมื้อกลางวันนะคะ เป็นการบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูในแบบฝึกหัดหน้าที่ 17 กันค่ะ นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในแบบฝึกหัดหน้าที่ 17 กันนะคะ หน้านี้นะคะนักเรียนเปิดเลยนะคะ ในเล่มที่เป็นรูปขาวดำนะคะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าที่ 17 นะคะ เราจะทำทั้งหมด 3 ข้อเลยนะคะ 4 ข้อนะคะ ข้อ A ข้อ B ข้อ C และข้อ D นะคะ วันนี้ไม่ยากนะคะ เด็กๆของคุณครูเก่งอยู่แล้วนะคะทำได้นะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะ ดูข้อ A นะคะ เขาบอกว่า listen แล้วก็ number นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฟังค่ะนะคะ listen แปลว่าฟังจำได้ไหมคะคำศัพท์คำนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้นะคะ เป็น คำแปลนะคะ นักเรียนจะได้ทราบนะคะ นี่นะคะ แปลว่าฟังค่ะ นะคะ number แปลว่าตัวเลขค่ะ นักเรียนเขียนไว้นะคะ แปลว่าตัวเลขอ่ะ ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลข หมายความว่ายังไงคะ ถ้าสมมุติว่านะคะ นักเรียนเห็นได้ยินนะคะ เหตุการณ์ไหนขึ้นก่อน สมมุติได้ยินข้อ B ขึ้นก่อนนะคะ เขาจะ พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ตามรูปภาพเลยค่ะ ว่าเขากำลังทำอะไรกำลังยื่นพิซซ่าให้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ฟังค่ะ ถ้าสมมุตินักเรียนได้ยินคำว่าพิซซ่านะคะ เขาจะพูดเป็นประโยคยาวๆนะคะ ถ้าได้ยิน keyword คำไหนนะคะ เป็นคำแรก เป็นประโยคแรกนะคะให้นักเรียนก็ใส่หมายเลข1นะคะ เขาจะเรียงตามลำดับไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูนะคะ เด็กๆมาดูรูป A B C D ที่เขาให้มานะคะ เด็กๆดูรูปข้อ A นะคะ เด็กผู้หญิงนะคะกำลังทำอะไรเอ่ย เหตุการณ์นี้นะคะ อยู่ในบทสนทนาเลยนะคะ เหตุการณ์นี้อยู่ในบทสนทนานะคะ อยู่ในบทสนทนาอันไหนนะคะมาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เหตุการณ์คล้ายๆกันเลยนะคะ เป็นเหตุการณ์นะคะที่เหมือนกับ เหตุการณ์ที่1เลยเห็นไหมคะ เขาจับเก้าอี้ใช่ไหมคะ จับเก้าอี้แสดงว่า เขาเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ เหตุการณ์ที่ข้อ A เนี่ยนะคะ เขาก็เอามาจากหนังสือนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราจะดูหนังสือตามไปด้วยนะคะ ต่อมาเหตุการณ์ B ค่ะ เป็นการยื่น นี่ไงคะ คล้ายๆกันเลยนะคะ เหมือนกันเลยค่ะนะคะ จะเหมือนกับ เหตุการณ์ที่2นะคะ อัน B นะคะ ต่อมาข้อ C ค่ะ ดูซิมีไหมคะ เหตุการณ์แบบนี้ นะคะ มาดูหน้าถัดไปนะคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้องไปฟังนะคะ ต่อมาข้อ D นะคะ เป็นการถามนี่ไงคะ ถามเวลานะคะ เหมือนกับ dialogue ที่ 4 เลยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังบทสนทนากันนะคะ ทีนี้เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดแทร็กเสียงให้ฟังนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ นักเรียนรอบแรกให้นักเรียนได้ฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดซ้ำให้ฟังนะคะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ
Dialogue 1. Do you want some watermelon? Sure, thanks.
นะคะ Do you want some watermelon นะคะ watermelon แปลว่าอะไรคะ แตงโม ใช่ไหมคะ รูปไหนคะนักเรียนที่มีแตงโมนะคะ เป็นรูป B ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะ สังเกตนี่ค่ะนะคะ ไม่ยากนะคะ สังเกตจากตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เลยนะคะ watermelon เพราะฉะนั้นนักเรียนได้ยินเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกนะคะ ให้ใส่หมายเลข 1 ลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังนะคะ ข้อ 2 นะคะ หมายเลข 2 นะคะ ดูสิคะว่าจะอยู่ในเหตุการณ์ไหนนะคะ
Dialogue 2. What time is it? It's 1 o'clock. It's time for English class.
เห็นไหมคะ เขาถามว่า what time is it? What time is it? What time is it? อยู่เหตุการณ์ไหนเอ่ย นี่ไง เห็นไหมคะ What time is it? นะคะ อยู่ในเหมือนกับ dialogue 4 เลยนะคะ ในหนังสือแสดงว่าข้อนี้นะคะจะอยู่ในเหตุการณ์ที่ 2 ค่ะ เพราะว่าเขาพูดเป็นหมายเลข 2 นะคะใส่หมายเลข 2 ลงไปนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นการถามเวลาเห็นไหมคะ หมายเลข 2 เพราะว่า time นักเรียนจดนะคะ แปลว่าเวลาค่ะนะคะ เป็นการถามเวลาและเขาจับนาฬิกานะคะ นั่นแปลว่าอยู่ในหมายเลข 2 นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเลข 3 นะคะ number 3 นะคะ ดูสิคะว่าจะไปใส่ในรูปภาพไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ
Dialogue 3. Does he have any potato chips? Yes, he does.
ได้ยินคำว่าอะไรนะอะไรคะนักเรียน potato chips นะคะ ลองฟังแค่ keywords ก่อนนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะ
Dialogue 3. Does he have any potato chips? Yes, he does.
เห็นไหมคะ potato chips นะคะ อันไหนเอ่ย อันไหนมี potato chips เห็นไหมคะนักเรียน นี่ค่ะ รูปนี้เลยนะคะ แสดงว่า number 3 นะคะ จะอยู่ในข้อ 4 ค่ะ นะคะ แน่นอนว่าหมายเลข 4 ต้องเป็นข้อ A นะคะ แต่คุณครูอยากให้นักเรียนได้ลองฟังก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาลองฟังนะคะ number 4 กันนะคะ
Dialogue 4. Can I sit here? Uh-huh.
Can I sit here? คำว่า sit ค่ะนักเรียน sit แปลว่านั่งนะคะ จดไว้นะคะ นี่เห็นไหมคะ เขาต้องการจะขอที่จะนั่งตรงนี้ได้ไหมนะคะ เด็กผู้หญิงก็ตอบว่าอ่าฮะ แปลว่าได้นะคะ หมายเลข 4 อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูข้อ B ค่ะ ข้อ B เนี่ยง่ายนะคะ นักเรียนเห็นแบบนี้อาจจะบางคนคิดว่ายาก ไม่ยากเลยค่ะนะคะ เป็นการอ่านแล้วก็ให้ใส่หมายเลขนะคะ เขาบอกว่า read แล้วก็ number read แปลว่าอ่านค่ะ number เหมือนข้างบนเลยค่ะ แปลว่าอะไรคะ ตัวเลขนะคะ อ่านแล้วก็เขียนหมายเลขลงไปนะคะ จากบทสนทนาค่ะ แน่นอนว่าเปิดหนังสือเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ เปิดหนังสือนะคะ เดี๋ยว Kru Nook จะให้ดูรูปภาพนะคะ รูปภาพนี่นะคะ เห็นไหมคะนักเรียน จะมาจากบทสนทนานี้เลยนะคะเด็กๆดูนะคะ อย่างข้อ 1 เขาบอกว่านะคะ มีให้เรียงลำดับอันแรกอันนี้เนี่ยนะคะ เขาบอกว่า do you want some watermelon นะคะ คุณต้องการอะไรคะ watermelon คือแตงโมไหมนะคะ เราก็ต้องตอบค่ะนะคะ คือ sure thanks นะคะ แปลว่าขอบคุณนะคะ เราจะเอาคำว่าขอบคุณเนี่ยนะคะ ไว้อันที่2ค่ะ เพราะว่าเป็นการตอบนะคะ เหมือนกับอันนี้เลยจำได้ไหมนี่นี่นี่นะคะ เหมือนกับตรงนี้เลยค่ะนะคะ อยู่ในอันที่2นี้นะคะ ใกล้เหมือนกันเลยนะคะ ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยนแค่ตรงนี้นะคะ ต่อมาหมายเลข2นะคะ นี่คุ้นๆไหมคะนักเรียน หมายเลข2ประโยคแรกนะคะ มีคำว่า นี่เขาให้ yes he does มานะคะ กับอันที่2คือ does he have any potato chips นะคะ เหมือนอะไรคะ เหมือนอันนี้เลยค่ะ แสดงว่าหมายเลข1ค่ะ การถามนะคะ ประโยคคำถามจะมีเครื่องหมาย question mark ค่ะ นักเรียนจำไว้นะคะ ประโยคนี้นะคะ แปลว่าคุณเนี่ยมี มันฝรั่งบ้างไหมนะคะ มันฝรั่งทอดบ้างไหมนะคะ เราก็ตอบว่า yes he does มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เรียงลำดับนะคะ อันนี้เป็นหมายเลข 1 อันนี้เป็นหมายเลข 2 แบบนี้นะคะ ง่ายๆนะ ต่อมาข้อ 3 อาจจะยาวนิดนึง นี่ค่ะ ดูในหนังสือได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเรียงมาให้แล้วนะคะ เขาให้เราดูในหนังสือนะคะ อันแรกเขาให้เรามาก็คือ It's time for English class นะคะ กับ It's 1 o'clock และอันสุดท้ายคือ What time is it? What time is it? เป็นการถามว่ากี่โมงแล้วนะคะนักเรียนลองจดไปนะคะ กี่โมง แล้วนะคะ เวลาตอบก็ต้องตอบอะไรคะ เป็นตัวเลขใช่ไหม เพราะฉะนั้นการถามนี้นะคะก็ต้องเป็นหมายเลข1ค่ะ การตอบไหนคะไหนมีหมายเลข It's 1 o'clock บ่ายโมงนะคะ แสดงว่าข้อนี้ต้องเป็นหมายเลข2 และสุดท้ายเขาบอกว่า It's time for English class นะคะ นี่เป็นเวลาของวิชาภาษาอังกฤษนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นหมายเลข 3 ไม่ยากนะคะ ต่อมา number 4 ค่ะ นะคะ นี่นะคะ อยู่นี่เลยค่ะ number 4 อันแรกนะคะ เขาให้มาคือ can I sit here นะคะ กับ uh huh เห็นไหมคะ ชัดเจนเลยว่า can I sit here นะคะ ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหมนะคะ เป็นหมายเลข1 และการตอบรับนะคะ uh huh เป็นหมายเลข2นะคะ นี่เห็นไหมคะ เด็กๆทำได้นะคะ ไม่ยากทำไปพร้อมครูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อ C กันค่ะ ต่อมาข้อ C นะคะ เหมือนเดิมค่ะ เขาให้เราเอาประโยคนะคะ มาเขียนนะคะ เป็นการตอบนะคะ อันนี้ให้เขียนประโยคเป็นการตอบนะคะ เขาให้ประโยคคำถามมานะคะ อันแรกเลยนะคะ ข้อ1นะคะ Do you want some watermelon? แปลว่าอะไรคะ คุณต้องการแตงโม คุณมีแตงโม คุณต้องการแตงโมไหมนะคะ Sure, thanks นะคะ มาจากตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มาจากข้อ1นี้เลยค่ะ นักเรียน เห็นไหมคะ เขาก็เอาตรงนี้ค่ะมาตอบ นี่นะคะ ง่ายๆนะคะ อันนี้มาเรามาดูข้อ 2 กันค่ะ ข้อ 2 เขาบอกว่า What time is it? What time is it? นะคะ นักเรียนดูในหนังสือก็ได้นะคะ นี่ เปิดหนังสือคู่กันไปเลยนะคะ What time is it? นะคะ เป็นเวลากี่โมงนะคะ กี่โมงแล้วนะคะ Kru Nook ให้เขียนแล้วนะคะ กี่โมงแล้วนะคะ ทีนี้เวลาตอบเห็นไหมคะ ดูในหนังสือ เขาถามว่ากี่โมงแล้ว เขาตอบว่าไงคะ It's 1 o'clock ลอกตามหนังสือเลยค่ะ นะคะ นักเรียนก็ลอกตามเลยค่ะ It's 1 o'clock นะคะ นี่แบบนี้นะคะ ต่อมา ข้อ 3 นะคะ Does he have any potato chips? Does he has any potato chips? นี่เหมือนข้อนี้เลยค่ะ ประโยคนี้แปลว่า เขามีมันฝรั่งทอดกรอบไหมนะคะ มีไหมคะ ในนี้ดูในรูปบทสนทนา เขาตอบว่าอะไรคะ Yes, he does นะคะ มีนะคะ เขามี เพราะฉะนั้นก็นำมาตอบเลยค่ะ เราจะนำหนังสือนะคะ มาตอบนักเรียนลอกตามในหนังสือได้เลยนะคะ ต่อมาข้อ 4 นะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ Can I sit here นะคะ เห็นไหมคะ Can I sit here? ฉันนั่งที่นี่ได้ไหม ฉันนั่งตรงนี้ได้ไหมนะคะ ฉันนั่งที่นี่ได้ไหมนะคะ นี่เขาตอบว่าไงคะอ่าฮะ ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลอกตามเขาเลยค่ะ นั่งได้นะคะอ่าฮะ เสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากนะคะ เพียงแต่เราต้องทำความเข้าใจนะคะทีนี้เรามาแปลใหม่นะคะ ข้อ 1 เขาบอกว่า Do you want some watermelon? Do you want some watermelon? นะคะ นักเรียนอาจจะอ่านตามก็ได้นะคะ เขาตอบว่าอะไรคะ Sure, thanks นะคะ คุณมีแตงโมไหมนะคะคุณต้องการแตงโมไหม ใช่นะคะ ฉันต้องการนะคะ ขอบคุณนะคะ ข้อ 2 What time is it? กี่โมงแล้วนะคะ เขาตอบว่า It's 1 o'clock เวลา ตอนนี้เวลาบ่ายโมงนะคะ ข้อ 3 Does he have any potato chips? คุณมีมันฝรั่งทอดกรอบบ้างไหมนะคะ Yes, he does นะคะ เขามีนะคะ ข้อ 4 Can I sit here? ฉันนั่งที่นี่ได้ไหมนะคะอ๋อฮะ แปลว่าได้นะคะ ทีนี้มาดูข้อ D ค่ะ เขาบอกว่า answer the questions ให้นักเรียนตอบคำถามค่ะนะคะ เขาถามว่า what time is it? แปลว่าอะไรคะ ถามเกี่ยวกับเวลานะคะ กี่โมงแล้วนะคะ วิธีการถามก็คือให้นักเรียนใส่ it แบบนี้ทุกคนค่ะนะคะ เราจะแทนเวลาก่อนที่จะไปใส่ตัวเลขนะคะ ใส่คำว่า it ก่อนนะคะ มันคือเวลาค่ะ it ตัวนี้นะคะ แปลว่ามันคือนะคะ เวลากี่โมงคะ เราก็ใส่ค่ะ จุดจุดจุดอ่ะ สมมตินี่เห็นไหมคะ ตอนนี้ของคุณครูคือ 9 นาฬิกานะคะ นักเรียนก็ใส่ 9.00 บางคนอาจจะทำตอนบ่ายโมงครึ่ง นักเรียนก็ใส่ 13.30 ตรงนี้จะเป็นเวลาของนักเรียนนะคะ เวลาปัจจุบันของนักเรียนนะ นี่นะคะ เวลาปัจจุบันนะคะ ของนักเรียนนะคะ นักเรียนทำกี่โมงให้นักเรียนใส่ตอนนั้นนะคะ บางคนอาจจะเข้าเรียน เรียนย้อนหลังนะคะทำช่วงเย็นๆ นักเรียนก็อาจจะใส่อะไรคะ It's 5:30ใช่ไหมคะ 17.30 แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ทุกครั้งจะต้องใส่ it's ไว้ข้างหน้านะคะ เลือกมานะคะ 1 ช่วงเวลานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ